ขอแฟนไปอยู่เกาะ1 เดือน บ้านอดีตพระเอกไผ่พาทิศรัก10 ปีอยากแต่งงานสร้างครอบครัว อัปเดตชีวิตของไผ่พาทิศที่หายหน้าหายตาไปนาน หลังจากที่หมดสัญญากับช่องมากสีละครเรื่องสุดท้ายที่หนุ่มไผ่เล่นคือผักบุ้งกับกุ้งนาง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าเขาจะข้ามช่องมาทำงานกับช่อง 3 แต่สุดท้ายก็ถอดตัวไปและ จากการที่เข้าไปส่องในไอจีส่วนตัวของหนุ่มไผ่มานั้น จะเห็นได้ว่าเขายังใช้ชีวิตแบบชิลๆท่องเที่ยวพักผ่อนผจญภัยอยู่เลย ล่าสุดไผ่พาทิศถือโอกาส โพสต์คลิปวิดีโอเพื่อให้คำตอบกับแฟนๆ ผ่านทางช่อง TikTok @ไผ่พาทิศหลังพบว่ามีข้อความส่งเข้ามาถามไถ่ในประเด็นนี้ เป็นจำนวนมาก มีหลายคำถามนะครับ ที่ถามผมมาว่า เดี๋ยวนี้ยังเล่นละครอยู่ไหม ขอตอบว่ายังเล่นอยู่ครับ ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นทางช่อง 7 นะครับ ก็เป็น GMM บ้างช่อง 8 บ้าง อะไรแบบนี้ครับ ปีหน้ารอเปิดกล้อง 2 เรื่อง ไว้เปิดกล้องแล้วจะมาอัปเดตนะครับ ขอฝากตัวด้วยนะครับ น้องใหม่เข้าวงการครับปลอฟิลเตอร์แอปนี้มันเนียนสุดๆอะ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ก็มีแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าความคิดถึง ที่มีต่อเจ้ามากมาย พี่ไผ่บอกว่าจะมาเล่นละครช่อง 3 ในส่วนนี้ต้องไปถามเจ้าตัวเขามากกว่าค่ะ เพราะว่าเรื่องงานไม่ค่อยไปถามกันเท่าไหร่ เรามีชักชวนเขามาบ้างหรือเปล่าไม่เลยค่ะ ต้องเป็นการตัดสินใจของเขาเอง เรื่องงานเราไม่ก้าวก่ายกันอยู่แล้ว มีเปรยกับเขาไหมว่ามาอยู่ด้วยกันไหมไม่ค่ะ เพราะตาลเองก็ไม่รู้ว่าในงานของเขาเป็นยังไง ขอให้เจ้าตัวเขามาตอบเองดีกว่า เพราะเราก็ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆ ล่าสุดไผ่หมดสัญญาช่องเก่าแล้ว ในเรื่องสัญญาตาลเองไม่รู้รายละเอียดเลยค่ะว่าเป็นยังไง จะมีแค่อัปเดตกันมากกว่าว่าวันนี้ทำอะไร แต่ในเรื่องสัญญาเราไม่ได้ไปคุยถึงเรื่องนั้น เขาเข้าป่าเราห่วงยังไงบ้างก็ห่วงนะคะ แต่ทำได้แค่ห่วงอยู่ห่างๆ เพราะเราเองก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย ตาลว่าทุกคนก็คงเป็นห่วงเขาเหมือนกัน แต่เขาก็คงดูแลตัวเองได้ คือบางทีก็หายไป 10 วันเราก็ติดต่อไม่ได้เลย ล่าสุดก็หายไป 10 วันนี่แหละ กลับมาคุยกันแต่ละครั้งสนิทใจเหมือนเดิมไหม กลับมาก็อัปเดตกันทีนึง มันเป็นแบบนี้มานานแล้วมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกค่ะ เราก็คุยกับเขานะ แต่มันจะทำยังไงได้ เราก็เข้าใจว่านั่นคือหน้าที่การงานของเขา แต่ละคนก็ต้องมีชีวิตของเขาเอง ตาลเองก็เข้าใจเขาว่าเขาเริ่มต้นทำงานความจริงแล้วเราก็ไม่อยากเอาตรงนี้มาเป็นปัญหาอย่างเขาไปทำงาน แล้วเรามาทำให้จุดนี้มีปัญหา เดี๋ยวมันจะดูเรางี่เง่าไปนิดนึง แต่ว่าไปตอนนี้ก็ไม่มีจุดตรงกลางเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาไปทำอะไรของเขา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ